สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องนะครับเกี่ยวกับ เน็ตอะไรรู้ไหมครับเน็ตราคาที่ราคาประหยัดนะครับสำหรับทุกคนที่ไม่ต้องการใช้เงินแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะใช้เน็ตแค่ร้อยเดียวพอเออเน็ตแค่ร้อยเดียวพอประหยัดประหยัดนะครับอ่าโดยมีวิธีการทำอย่างไรบ้างครับเราก็มาดูกันเลยนะครับอ่าเน็ตหนึ่งร้อยบาทสี่เมกตัวนี้นะครับสำหรับบางคนที่ชอบชอบเล่นเน็ตนะครับแบบเบาๆนะครับอ่าก็คือเน็ตตัวนี้เลยนะครับแต่ไม่สามารถเอ่อแต่ไม่มีรหัสกดสมัครให้นะรหัสตัวเลขกดสมัครให้นะครับมีแต่เพียงย้ายค่ายอย่างเดียวนะครับอ่าก็กดตามนี้เลยนะครับกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันตามด้วยเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนะครับที่เราต้องการที่จะ ย้ายค่ายสมัครของ เอ เอส นะครับเน็ต เอ เอส นั่นแหละนะครับ ความเร็วสี่เมกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับมานะครับโดยระยะเวลาเนี่ยก็ จะมีเพียงกี่ชั่วโมงไม่รู้นะครับอันนี้ผมเคย ผมผมผมยังไม่เคยสมัครเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาลองสมัครให้ดูกันเลยว่ามันต้องทำอย่างไรบ้างครับเราก็มาดูกันเลยนะครับไปไปรับชมกันเลยครับ อ่าโอเคนะครับที่ผมซูมอยู่ก็คือหน้าจอโทรศัพท์ของผมนะครับทีนี้นะครับเราก็มาดูกันเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะสมัครอย่างไรบ้างครับเราก็มาดูเลย นะครับ อ่าวิธีการสมัครนะครับให้เราทำการกดตามนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะซูมภาพให้ดูกันเลย นะครับ นี่นะครับกดเอ่อดอกจันนะครับดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งนะครับหนึ่งห้าหนึ่งนะครับตามด้วยเลขบัตรประชาชนนะครับเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักนี่แหละนะครับที่ต้องการ จะกดนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อ่าเราก็ใส่เข้าไปนะครับแบบนี้นะครับอ่า แบบแบบนี้นะครับเรากดตามนี้เลยนะครับกดตามเลขบัตรประชาชนของเรานั่นแหละนะครับที่เราต้องการที่จะสมัครนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เลขบัตรประชาชนของผมก่อนนะครับเลขบัตรประชาชนเนี้ยนะครับผมต้องขออนุญาตไม่ให้เห็นนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะ อ่า ไปดูคลิปอีกต่อนึงนะครับอ่ะพอผมใส่เลขบัตรประชาชนเสร็จแล้วนะครับให้เราทำการมากดโทรออกเลยนะครับที่เราต้องการที่จะสมัครนะครับอ่ะ รอรับ เอ เอ็ม เอส สักครู่หนึ่งนะครับ นี่ มันจะมี เอ เอ็ม เอส มานะครับให้ให้ดูตรงนี้นะครับ เอ เอ็ม เอส เนี่ยครับผมที่ผมจะบอกวันนี้นะครับอ่ะก็คือเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมานะครับ เอ เอส ได้รับคำขอ ตรวจสิทธิ์นะครับตรวจสอบสิทธิ์ย้ายค่ายนะครับหมายเลขนี้นะครับอ่าแล้วกรุณานะครับรอรับ เอ็ม เอส แจ้งผลภายในนะครับสิบนาทีนะครับหาก หมายเลขนะครับ หมายเลขนี้มีสิทธิ์ย้ายค่ายเนี่ย เอ็ม เอส จะแจ้งนะครับ อ่า รหัสขอย้ายค่ายนะครับ อ่า ขอให้ย้ายค่ายนะ ขอคุณเนี่ยให้นำรหัสติดต่อย้ายค่ายกับผู้ให้บริการ นะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมานะครับ อันนี้รอกี่ชั่วโมงไม่รู้ อันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะครับ คลิปนี้ยังไม่ไปหรอกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปนะครับ ถ้าเขาโทรมาเนี่ยนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ของเรานะครับ เจ้าหน้าที่ของผมยังไม่ติดต่อมานะครับ ก็คืออย่างนี้เราต้องรอนะครับ รอเขาจนจะติดต่อมาอีกสิบนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ถ้าผมคุยกับเจ้าหน้าที่บอกเขาว่าเอาเน็ต สี่เมกะบิตนะครับ ร้อย หนึ่งร้อยบาทเนี่ยนะครับ มันอาจจะคุ้มก็ได้นะครับ คุ้มกับต่อท่านผู้ชมแหละนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ โอเคนะครับ ไป ไปรอกันเลยนะครับ ไปเลยครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เน็ตมาใช้แล้วนะครับ เห็นไหม นะครับ นี่นะครับ อ่า ก็คืออย่างนี้ครับ คุณเริ่มใช้เน็ตนะครับ เดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ภาพปัดจะไม่ชัดนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ อ่า รวมแบตนะครับ เน็ตไม่จำกัดนะครับ เร็ว สี่ เมกนะครับ พร้อม เอ เอส Super Wi-Fi ไม่จำกัดนะครับ หักค่าบริการทุก สามสิบ วันนานนะครับ หก เดือนเนี่ยนะครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่ติดต่อผมมาแล้วนะครับ ก็คือผมบอกว่าเอาเน็ต สี่ เมกนะครับ ทุกคนต้องบอกเขาว่าเอาเน็ต สี่ เมกะบิตนะครับ per sec เลยนะ อันนี้มันลด speed นะครับ ดู YouTube เนี่ย ก็ไม่หมดแน่นอนนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค คลิปนี้ไปลองสมัครกันดูนะครับ โอเค คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ